อ่ะสวัสดีครับ โพเพพระเครื่องเรา วันนี้ ไม่ต้องไปนั่งติดตามผล การเลือกตั้ง นะวันนี้พามาดูงูกันดีกว่าเพราะผลการเลือกตั้ง เดี๋ยว ก็มีการแจ้งมาให้ทราบกัน เพราะอากาศเย็นๆอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะมีงูออกมาได้นะครับ เอามาดูนะ เพราะถ้าเจอแล้วก็เราจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียต้องเราต้องมีการตรวจสอบ นะครับเราต้องมีการตรวจสอบ เพราะว่ามันไม่ได้ มันเป็นการสูญเสียในเรื่องของ แมวที่เรารักอะนะเราต้องตรวจสอบเรา พยายามป้องกัน เดี๋ยวช่วงหน้าฝนนี่จะหนักกว่านี้อีก ช่วงหน้าฝนเนี่ยดูดิแมวกำลังน่ารักน่ารักเนี้ยนะ นะนะนะ เห็นไหม แมวเขาน่ารัก ธรรมชาติของเขา เนี่ยโพเพรถมาละเฮ้ย เข้ามาไหม ถ้าเข้ามาจะได้ เอ่อบอกให้แมวหลบ ไม่ได้เข้านะครับไม่ได้เข้า ตรงนี้เราก็ต้องช่วยกันระวัง ไม่น่าจะมีงูนะ แต่เดี๋ยวไงเราก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่ออีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะทำการนอน พักผ่อนนะ โอเค โอเควันนี้ก็ มาดูงูกันนะ ไม่เจอ นะดูแลรักษา สัตว์เลี้ยงที่เรา นะตอนนี้ก็เหลือเจ้าตัวเนี้ย ชื่อในแต้มแต้มนี่นี่แต้มมานี่มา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  เออ นะ เข้าบ้านลูก โอเคนะแต้มนะ อืม แต้มเอ้ยแต้ม แต้มโพเพ